โลกร้อนแบบไหนประเทศไทยปีนี้อุณหภูมิ0องศา1องศาปีนี้นะ2568ไม่ใช่2668นะไม่ใช่100ปีข้างหน้าโอเคคราวนี้เนี่ยทำไมอุณหภูมิประเทศของเรามันต่ำลงมาขนาดนี้ในหน้าหนาวปีนี้ถูกปะทั้งที่คนก็บอกโอ้ยโลกร้อนโลกร้อนซึ่งคำว่าโลกร้อนเนี่ยหมายความว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกมันสูงขึ้น โอเคพออุณหภูมิเฉลี่ยของโลกมันสูงขึ้นปุ๊บมันก็เกิดสภาวะแปรปรวนหรือ climate change นั่นแหละไอ้ climate change เนี่ยมันทำให้ตรงนี้ของขั้วโลกเหนือมาดูนะตรงขั้วโลกเหนือเนี่ยเรามาดูที่ขั้วโลกเหนือคือปกติที่ขั้วโลกเหนือเนี่ยมันจะมีอีเส้น jet stream นี้วิ่งวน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 อยู่อย่างนี้ ซึ่งไอ้เส้นนี้เนี่ยจะมีความแรงมากก็ต่อเมื่อเขตร้อนกับขั้วโลกเหนือเนี่ยมีอุณหภูมิที่ต่างกันมากไอ้ร้อนก็ร้อนจัดไอ้หนาวก็หนาวจัดอย่างเงี้ยมันจะทำให้เส้นนี้มันแรงพอมันแรงปุ๊บมันก็กักเก็บมวลอากาศเย็นไว้ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่อุณหภูมิของโลกเรามันสูงขึ้นสูงขึ้นถูกป่ะอุณหภูมิเฉลี่ยนะมันสูงขึ้นปุ๊บ ความต่างตรงนี้มันก็จะลดลงโอเคขั้วโลกเหนือจากที่ต้องหนาวจัดมันก็กลายเป็นอุณหภูมิสูงขึ้นไอ้เส้น jet stream เนี้ยเนี่ยมันก็อ่อนตัวลงอ่อนตัวลงกลายเป็นว่ามันสามารถบิดเบี้ยวได้เป็นอย่างรูปอย่างนี้ <laughs> พอมันบิดเบี้ยวอย่างนี้ปุ๊บ มวลอากาศเย็นก็สามารถทะลุเข้าสู่เขตร้อนได้อย่างเช่นลงมาที่จีนอย่างเงี้ยลงมาที่จีนอย่างงี้พอมันลงมาที่จีนประเทศไทยในช่วงเดือนนี้เป็นไงมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้ามาสู่ประเทศไทยอีกพัดเข้ามาป๊อพัดเข้ามาก็พามวลอากาศเย็นพวกนี้ลงมาสู่ภาคอีสานมาสู่ภาคเหนือก็เกิดเป็นอากาศเย็นเป็นไงสดชื่น แต่อย่าลืมนะไอ้ความสดชื่นของเราเนี่ยมันเกิดจากความแปรปรวนของสภาพอากาศซึ่งเราต้องเข้าใจไว้ว่ามันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ส่งผลกับเราเยอะมากกว่าแค่อากาศเย็นแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เย็นก่อนแล้วกันสดชื่นก่อนแล้วกัน